มาดูรายละเอียดเรื่องของการแต่งตั้งประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จับตามองกันว่าจะมีการปรับในเก้าอี้ที่ว่างลงทุกเก้าอี้นะ
ครับ
ตอนแรกเก้าอี้ที่ว่างลงเนี่ยก็มีทั้ง คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานตอนแรกขออภัยฉัน ไม่รู้ตัวพูดผิด
ครับ
<laughs> คุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานนะคะแล้วก็มีคุณกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณนิพนธ์
คุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะ ปรากฏว่า เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะในการประกาศแต่งตั้งตำแหน่งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างลงเนี่ยนะคะมีการปรับทั้งหมดเนี่ย3ตำแหน่งด้วยกันนะคะมีทั้งการเพิ่มแล้วก็การปรับด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศก็เท่ากับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะมีคุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะมีคุณสุนทรปานแสงทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็มีคุณนริศขำนุรักษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับก็ ตำแหน่งอื่นอย่างคุณนฤทธิ์เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ ผิดความคาดหมายนะครับเป็นข่าวกันมาเนี่ยเขาก็ทวงว่าเมื่อไหร่นายกจะตั้งสักทีหนึ่งนะก็ตั้งก่อนปีใหม่เห็นไหมนะไม่ต้องรอถึงหลังปีใหม่เลยนะครับสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็ตั้งแล้วนะครับอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือในส่วนของ กลุ่มปากน้ำนะกลุ่มปากน้ำเนี่ยก็จะมีคุณสุนทรปานแสงทองนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เซอร์ไพรส์เนี่ยนะ คุณธนกร
ค่ะ
นะคือไม่มีระแคะระคายมาก่อนเลย
ใช
นะ
่
ว่า จะมีการแต่งตั้งคุณธนกรขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี
ใช่กระแสข่าวอะไรก็ไม่มีเลยเนี่ยนะคะจนกระทั่งรายชื่อออกมาแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยสำหรับคุณสุนทรนะคะคุณสุนทรปานแสงทองคุณสุนทรนี่เป็นอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็เป็นกลุ่มของคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมนายกอดีตนายกอบจ.สมุทรปราการนั่นแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะนำ3รัฐมนตรีใหม่ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในวันนี้นะคะวันที่1ธันวาคมนะคะทีนี้มันก็มี เบื้องลึกเบื้องหลังเล็กน้อยนะคะโดยเฉพาะกับการแต่งตั้ง คุณสุนทรปานแสงทองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นข่าวลือกันมานะคะว่ามีการส่งรายชื่อไปแล้วนะคะก็มาจากกลุ่มปากน้ำเป็นผู้ชายแต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีการบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครรู้แต่ว่ามาจากกลุ่มปากน้ำเป็นโควต้าของพลังประชารัฐเนี่ยนะคะก็มีผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสำหรับคุณสุนทรปานแสงทองนะคะ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นเป็นโควต้ากลุ่มปากน้ำของพรรคพลังประชารัฐค่ะแล้วก็เป็นชื่อที่กลุ่มปากน้ำเสนอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อครั้งที่พลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่ตรวจราชการสมุทรปราการเมื่อนู่นเลยค่ะ25 กรกฎาคม
อ๋อ
แล้วก็ยื่นรายชื่อคุณสุนทรปานแสงทองเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นอันนี้ตามข่าวว่ามานะคะโดยวันนั้นพลเอกประวิตรก็บอกว่ารอจังหวะถ้ามีการปรับครม.เมื่อไหร่ก็จะเสนอชื่อนะคะก็จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะมาได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณสุนทรเองก็ถือว่าเป็นลูกหม้อกลุ่มปากน้ำแล้วก็ทำงานร่วมกันมานานค่ะตั้งแต่สมัยของคุณวัฒนาสวเหมจนมาถึงคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมนะคะ